อ่าฮัลโหลครับ อ่านี่ก็เป็น CBR สองร้อยห้าสิบ สี่สูบนะฮะ ปี เก้าสอง เฟรมหักสวิงอาร์มโค้งนะฮะ แม็กหกก้านดิสคู่นะครับบางคนหน้าก็เป็นบางคนหน้าแต่งเดิมทีเขานี้เป็นสปอร์ตนะฮะ แต่ว่าเขาแปลงเป็น stunt มา ใส่ handlebar อ่า แล้วก็ใส่ไมโครโซ่มานะเรามาฟังเสียงเครื่องดูนะฮะตั้งรอบเดินเบาก็ได้ฮะตั้งละเอาเลยนะฮะดูว่ารอบฮะสนใจติดต่อเข้ามาครับ ศูนย์เก้าสอง สี่เจ็ดห้า หนึ่งหกเจ็ดเก้า ครับ